เปิดประวัติหมอปลาย หมอดูคนดังระดับแนวหน้าของเมืองไทย เปิดประวัติหมอปลาย หมอดูคนดัง นักทำนายเหตุการณ์บ้านเมือง ระดับแนวหน้าของเมืองไทย โดยอ้างว่าสามารถสื่อสารกับท่านยม ผู้เป็นใหญ่ในโลกของความตาย โดยคำทำนายหลายครั้ง ใกล้เคียงกับเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในสังคมไทย ในวงการหมอดูของไทยหากเอ่ยชื่อหมอปลาย เชื่อว่าหลายคนต้องเคยได้ยินหรือว่าผ่านตาชื่อนี้จากหน้าสื่อและโลกออนไลน์อยู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะในช่วงที่เราต้องเผชิญกับสถานการณ์สำคัญ หรือเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน ไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติ โรคระบาด หรือความเคลื่อนไหวทางการเมือง หมอปลายมักจะถูกอ้างถึงในฐานะผู้ทำนายเหตุการณ์ล่วงหน้า หลายครั้งก็ทำนายทายทักได้ใกล้เคียงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จนคนเชื่อว่าหมอปลายนั้นแม่นจริงๆ และเป็นที่จับตามองของสังคม หมอปลายมีชื่อจริงว่า ณวรชา พินิจโรคากร จบการศึกษาระดับปริญญาเอก พุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต คณะสังคมศาสตร์ สาขาพระพุทธศาสนา จากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย นอกจากนี้ เธอยังเคยอุปสมบทเป็นภิกษุณี โดยได้รับฉายาทางธรรมว่า ญาณวรสาวิกาโพ ซึ่งหมายความว่า ผู้มีญาณอันประเสริฐ ฉายาหมอปลายพรายกระซิบ มาจากความสามารถพิเศษ ที่เธออ้างว่า สามารถสื่อสารกับท่านยม เทพผู้ดูแลโลกหลังความตายได้ และนำเรื่องราวที่สื่อสารมาบอกต่อยังผู้ที่มีกรรมทั้งหลาย ให้สามารถบรรเทาหลุดพ้นได้ อย่างไรก็ตามเธอนิยามความสามารถของตนเองว่าเป็นร่างทรง โดยช่วงอายุที่สามารถสื่อสารกับเทพได้นั้น เกิดขึ้นเมื่อประมาณเธอมีอายุได้ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ปี ซึ่งความสามารถนี้ เธอยืนยันได้ว่า เธอไม่ได้เป็นคนบ้า เนื่องจากเธอเคยบอกว่า เคยไปทำงานเป็นล่ามของคนจีน ต้องทำแบบทดสอบสภาพจิต ซึ่งตนเองก็ทำผ่านหมด หากย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่เมียนมา สั่นสะเทือนถึงกรุงเทพมหานคร สร้างความเสียหายเป็นอย่างมาก ทำให้คนไปขุดคลิปของหมอปลายที่ได้ทำนายถึงเรื่องดังกล่าว ในช่องของก๊อฟเบญจพลทีวี ที่เคยพูดถึงเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา จนคลิปดังกล่าวนั้นกลายเป็นไวรัล อย่างไรก็ตาม ผู้เชี่ยวชาญก็ได้ออกมายืนยันว่า เรื่องของแผ่นดินไหวก็เป็นเรื่องที่ศึกษากันมาอยู่แล้ว โดยเฉพาะรอยเลื่อนสกาย ซึ่งมีการเฝ้าระวังกันมาอย่างต่อเนื่อง คำทำนายนั้นไม่สามารถพิสูจน์ได้ชัดเจนในแง่ของวิทยาศาสตร์ นอกจากนี้ยังมีคำทำนายของเธอที่ระบุว่า จะมีข่าวเช้าเกี่ยวกับวงการสีส้ม ที่ทำให้เกิดความเสื่อมเสียอย่างหนัก จนกระทั่งล่าสุดก็ได้เกิดข่าวใหญ่สะเทือนวงการสงฆ์ ทำให้หมอปลายอยู่ในสปอตไลท์ทันที หลังจากเรื่องราวดังกล่าวเกิดขึ้น และส่งผลให้ผู้คนต่างรอฟังคำทำนายต่อไปอย่างใจจดใจจ่อเลยทีเดียวค่ะ และล่าสุดหมอปลายพรายกระซิบ เมื่อมารายการ Club Friday Show ก็ได้เปิดใจว่าไม่ใช่หมอดู แต่เป็นหมอผีและร่างทรง เพราะเห็นผีตั้งแต่เด็ก และตอนไปบวชคิดว่าจิตจะสงบ แต่ความจริงมรสุมถาโถม ทั้งป่วย ซึมเศร้า และแพนิค ทรมานที่สุด หมอปลายผ่านเหตุการณ์ที่ยากที่สุดนี้ไปได้อย่างไร พร้อมกับเผยความรัก สิบหก ปี ถูกคนรักขอให้เลิกเป็นหมอดู เพราะอาชีพนี้มันหลอกคน เมื่อพิธีกรถามว่า วันนี้หมอปลายมีอาชีพหลักเป็นหมอดูใช่ไหม หมอปลายบอกว่าเป็นหมอผีกับร่างทรงดีกว่าค่ะ เมื่อถามว่าแล้วอะไรเป็นจุดที่พบว่าเรามีความแตกต่างหรือความพิเศษล่ะ หมอปลายพรายกระซิบบอกว่า เราเห็นผีตั้งแต่เด็ก มีผู้หญิงมายืนตรงหน้าแล้วบอกกับเราว่าเป็นพระแม่กาลีนะ แล้วเคยตัวชา แล้วล้ม คือตัวชาเหมือนคนที่เหมือนร่างทรง คือหลับตาแล้วก็ร้องไห้ แล้วก็คุมตัวเองไม่ได้ แต่ว่าภาพก็คือเห็นเป็นผู้ชาย มีงู แล้วอีกคนก็เป็นผู้หญิงขี่เสือ แล้วก็มีมือเยอะๆ คือเข้ามาในตาเรา จำอะไรไม่ได้แม้แต่อย่างเดียว เมื่อพิธีกรถามว่า ตอนไปบวชที่ศรีลังกาเป็นอย่างไรบ้าง หมอปลายบอกว่า หนักมากค่ะ ช่วงเวลาที่เราเป็นซึมเศร้า ทั้งแพนิค ทุกสิ่งทุกอย่างไปเป็นที่โน่น เพราะว่าไม่คิดว่าการไปบวชจะทำให้ชีวิตมันทรมานขนาดนั้น ไฟดับ สิบเอ็ด ชั่วโมง ข้าวก็ไม่มี น้ำมันก็ไม่มี ชาวบ้านก็ต้องมาขอข้าว ต้องขุดมันขึ้นมาต้ม สู้กับลิง เก็บมะพร้าวกินกัน มรสุมมันหนักมากๆ หวาดผวาตลอด บางทีก็คิดเหมือนกันว่าไม่อยากอยู่แล้ว เมื่อพิธีกรถามว่า ในความรักที่หมอปลายขอไว้ไปเจอเป็นอย่างไรบ้าง หมอปลายพรายกระซิบบอกว่า ที่สนามกีฬาเขาไปเตะฟุตบอล เราไปสอนเต้นก็เลยไปเจอกัน มันก็เป็นความรัก เพราะก็ยืนยาวมาถึง สิบหก ปีแล้ว เมื่อถามว่าเคยสักครั้งไหมที่เขาถามเราว่าจะได้แต่งงานกันไหม หมอปลายบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไม่มีเขาพูดคำเดียวว่าคุณหยุดทำอาชีพที่คุณทำอยู่ มันหลอกคน และเมื่อถามว่าในที่สุดความรักเป็นยังไงเอ่ย หมอปลายพรายกระซิบบอกว่า จับได้คาหนังคาเขาเลยค่ะ มีเสียงผู้ชายพูด ลุกขึ้นมา แล้วก็ชี้ไปที่โทรศัพท์ของเขา เราก็หยิบขึ้นมา มันเป็นผู้หญิงคนละคนกับที่เห็นเมื่อวานนี่ แล้วก็บอกว่า พี่อย่าลืมให้เงินเดือนหนูนะ ตายแล้วสองคนนี้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราก็เข้าไปในห้องน้ำนั่งร้องไห้อยู่คนเดียว แต่ก็ยังไม่ได้เลิก เมื่อถามว่าเวลาคนมาดูดวงกับเราเรื่องความรักเยอะไหม หมอปลายบอกว่า ให้คำปรึกษาเรื่องความรักค่อนข้างหนัก เลิกไหม ทะเบียนสมรสจดหรือไม่จด อย่างไรก็ตามเรื่องของการทำนายทายทัก ยังคงอยู่ในพื้นที่ของความเชื่อ ที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้อย่างชัดเจนทางวิทยาศาสตร์ การรับฟังจึงควรทำด้วยสติและวิจารณญาณอย่างยิ่ง โดยเฉพาะเมื่อเกี่ยวกับข่าวสาร เหตุการณ์สำคัญ หรือบุคคลสาธารณะ เพราะบางครั้งคำทำนายอาจส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของผู้คน หรือสร้างความสับสนในสังคมได้และสำหรับเรื่องราวที่ได้กล่าวมาข้างต้นทั้งหมดนี้ก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากท่านผู้ชมท่านไหนมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะ และขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบ หากไม่เป็นการเสียเวลาฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครอบครัวคนอ่านข่าวด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ